สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสร้างโรงงานผลิตเจ้าหัวโถส้วมแล้วก็เจ้าพวก Cameraman กันค่ะ ดูดิฐานทัพของเราเนี่ยในเมืองเนี่ยมันโดนเจ้าผีหัวโถส้วมมาบุกรุกอ่ะไอ้เจ้าพวก Skibidi มันบุกฐานทัพกับเมืองของเราแล้ว
เฮ้ย เต็มเลยอ้อมระวังนะ
ไม่ได้การละทางนั้นเราต้องแปลงร่างเป็น Speakerman ออกมาปกป้องเมืองฐานทัพของเรา แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่ามันจะมีอาวุธติดมาให้หรือเปล่านะ เราลองซื้อดูก่อนละกันแล้วก็ลองใส่ดูนะอ๋อมันก็คือโมเดลที่เราแบบสามารถแปลงร่างได้เท่านั้นนะเนาะ
เย้เรารอดตายแล้วทุกคน
ดูท่าเดินดิฉีกขาเลยอะ
ลุยเลยไททันสปีกเกอร์แมน
เอาไม่มีปืนเหรอทางก็วิ่งดิ
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
อยู่ทำไม
เดี๋ยว นายเป็นฮีโร่ไม่ใช่เหรอ
อยู่ให้โดนรังแกทำไม
เอ้ากลับมาทำไม
ถ้าอย่างนั้นต้องไปสร้างโรงงานผลิตกันแล้ว เราจะผลิตโถส้วมกันก่อนแล้วกันเนาะเออนี่มันไม่ใช่โรงงานของ Cameraman เหรอ อ๋อ เข้าใจละ ตอนแรกเนี่ยถ้าเราต้องการเงินเนี่ย starter เริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องสร้างโถส้วมออกมาผลิตขายกันนะคะ แล้วเราค่อยสร้างพวกกล้อง Cameraman ไปขายที่หลังค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะ เราก็ปลดล็อกปืนได้ไหมแล้วไอ้ลองดิเออแต่เดี๋ยวมันต้องกลับร่างเดิมนะไอ้ลองไปเล็งดูดิโอ้เล็งไม่ค่อยจะโดนเลยดูดิ
เอาเลยอ้อมลุยเลย
มันท่าทางมันจะมาเยอะมาแล้ว
โอ้โหมากันเต็มเลย
โอ้ย Skibidi ทหารมาแล้ว
ระวังนะ
ยิงไม่ตายด้วยอ่ะกว่าจะตาย ถ้าอย่างนั้นเราไปสร้างโรงงานของเรากันต่อดีกว่า นี่ก็คือเครื่องอัปเกรดของเรา มันก็จะอัปเกรดหัวเจ้า Skibidi เข้ามาเพิ่มในโถส้วมนะ
โอ้โหกำลังปวดเลยเข้าไงเนี่ย <laughs> มีหัวด้วย
แลบลิ้นด้วยนะดูดิ มีหัวแลบลิ้นด้วย
น่ากลัว
มาเลย ต่อไปก็คนเก็บตังค์ คนเก็บตังค์ของเราเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยก็คือ Cameraman เขาจะมาช่วยเราเก็บเงินนะอ๋อที่เราเป็นพันธมิตรกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย Cameraman กับเจ้า Skibidi เนี่ย โอเคถ้างั้นนายทำเรื่องเก็บเงินไปนะ เฮ้ยเดี๋ยว มันขายอาวุธขีปนาวุธนี่นะ
อาจี
ถึงว่ามันเก็บตังค์รัวๆมันขายอาวุธนี่เอง แล้วก็ต่อไปเราก็จะอัปเกรดโถส้วมให้มันมีใบพัดอยู่ด้วยนะ โอ้โห มีใบพัดติดหัวมาด้วย แต่ยังไม่มีหัว เดี๋ยวค่อยเพิ่มหัวทีหลังนะ
เผื่ออยากเข้าส้วมบนท้องฟ้า
นี่ไง มาแล้ววี่วอวี่วอวี่วอ
อันนี้ส้วมสายด่วน
อันนี้จะเป็นโถส้วมตำรวจนะ มันก็จะมีโถส้วมตำรวจออกมาให้เราแบบเอาออกไปขายได้
เผื่อปวดมากไงไม่ทันแล้วไงต้องเปิดหมอด้วย
อันนั้นมันฉุกเฉินเกินไปแล้วเปล่า ฟึบนี่ขาดไม่ได้เลย โถส้วมปืนกล มันจะต้องมีนะของมันต้องมีต้องติดอาวุธนิดนึงนะโอ้ตอนนี้โถส้วมของเราผลิตออกมาเยอะแยะล่ะดูดิ
อันนี้เผื่อปวดครีระหว่างศัตรูบุกนะ
Cameraman ก็เก็บเงินรัวๆไม่เลิกเลยถ้าอย่างนั้นแล้วก็เอามาสร้างกำแพงต่อแล้วกันเนาะ กำแพงของเราก็จะมีประตูนิรภัยด้วยนะเออแล้วมันออกไงเนี่ยคะตัวสูงมากเลยนะได้เวลาปิดไว้ก่อนละกัน ตอนนี้ไม่สะดวกที่จะออกเนาะ
แล้วพี่เคนจะออกไงอ่ะ
สร้างกำแพงต่อเลย เฮ้ยไม่ต้องออกพี่เคนเขาจะสร้างกำแพงต่อแล้ว
อาจี
โอ้นั่นมันคืออาวุธไม้ดูดซ่วม เฮ้ยมีโล่ด้วยดูดิ
โอ้โหนี่มันสุดยอดอาวุธทำลายล้างโถส้วมนี่นะ
ไปดิไปดิพี่เคนลองไปใช้งานหน่อยดิ
ลุยเลยลุยเลย
ไอ้แปลงร่างเป็น Cameraman ไอ้นี่เจ้า Skibidi นายจริงก็ขับมาดีโอ้โหท่าทางจะสู้ไม่ได้เยอะเกินมันเยอะเกิน
ยังไงปั๊มเข้าไปปั๊มเลยปั๊มให้ลงส้วมเลย
น่าจริงไงไงอย่าส้วมหมูดิโอ้ไม่ไหวมันเจอลุมมาพี่เคนมันลุมเราอ่ะ <laughs> อย่างนี้เราแบบว่าสู้ไม่ได้นะถอยก่อนไปสร้างโรงงานต่อดีกว่านะซึ่งโรงงานของเราเนี่ยอีกหน่อยเราต้องใช้เงินเยอะนะเป็นหลักแสนเลยนะกว่าจะสร้างได้ชั้นสองเนี่ยเอาชั้นหนึ่งให้รอดกันดีมากตอนนี้ก็ผลิตออกมาเรื่อยๆเฮ้ยมันมีหัวโถส้วมที่เป็นตำรวจนี่แหละ
อาจีโอ้ไม่ดูดิมีหัวทุกอันเลย
ตอนนี้เราใส่หัวให้กับโถส้วมมาเรียบร้อย
แล้วจะนั่งคลี่ยังไงล่ะเนี่ย
ถ้าทางพวกนายจะโดนขายเทกระจาดหมดนะเนี่ยโอเคต่อต่อสายพานสายพานต้องยาวกว่านี้สองทางสองทางไปเลยตรงนี้ด้วยไปตู้อัปเกรดอาวุธของเรา
โอ้โหมันจะหรูเกินไปแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้เขาขายที่แปลงร่างไงนะพี่เคนเอ้ยได้ปืนใหม่มาละปืนกล
ไหนลองดูดิ
ลองดิเออมันไม่ค่อยเหมือนปืนกลสักเท่าไหร่นะคล้ายๆกับ sniper เนาะ ไม่ตายเพราะว่าไม่โดนยิงไม่โดนสักดอก
แย่แล้วสิ้นหวังแล้ว
อ๋อน่าเศร้าจุงเบย <laughs> ถ้างั้นเราถอยทัพกันดีกว่าเราจะต้องตั้งฐานทัพของเราให้มั่นก่อนเอาล่ะเจ้า Speakerman มาสร้างต่อดีกว่านะเฟิร์บไม่เลยเครื่องอัปเกรดอัตโนมัติอันนี้ก็จะอัปเกรดโถส้วมออกมาเป็นแบบ three นะคะ three in one เลยเนาะดูดิออกมาทีนึงอ่ะสามอันเลยนะไปยังไม่พอเราจะใส่อาวุธให้มันลงไป แล้วก็ต่อไปเราได้เงินมาแล้วเราก็เอามาเปิดโรงงานของเราต่อเลยห้องนี้ห้องนี้เป็นห้องเก็บอาวุธเหรอ
เฮ้ยหรือมันคือฐานทัพลับกันนะ
ใช่มันคือฐานทัพลับดูดิมีอาวุธให้เราไปลองอีกแล้วอันนี้เขาบอกว่าซื้อหนึ่งฟรีสามนะ
อาจี
แต่ว่าเออเอาไว้ก่อนเพราะว่าเราซื้อเจ้าโมเดลของ Speakerman ไปแล้วเนาะเฮ้ยนี่มันที่ warp หรือเปล่าเนี่ย
โอ้มันคือฐานบัญชาการยักษ์นี่นะ
ศูนย์บัญชาการหรือเปล่าเนี่ย อาจจะเป็นศูนย์บัญชาการของ Cameraman นะเฟิร์บนี่กำแพงรัวๆอุ้ยห้องนี้เหมือนจะเป็นห้องคอมพิวเตอร์เลยนะหรือว่าห้องทำงาน
เฮ้ยมันมีรูปใครอยู่ด้วยอ่ะ
นี่ไงเป็นห้องของ
เฮ้ย
Speakerman
ดูท่าวิ่งด
เฮ้ยิมีท่าวิ่งอะเขาไม่เต้นเหรออ๋อเขาไม่เต้นแล้วแต่เขาวิ่งหนีอย่างเดียวนะ
น่าสงสารจุงเลย
อันนี้สับเท้าแตกเลย <laughs> วิ่งกันแบบกระเบิดระเบ้อเลยนะนี่ Camera Woman เอ๊ะหรือว่าเป็น Cameraman นะเนี่ยแต่เหมือน Camera Woman มากเลยไอ้ต่อต่อเฮ้ยนี่เป็นห้องทำงานของพวก Cameraman นะ
อ๋อมันคือห้องสอบปากคำต่างหาก
ใช่เป็นห้องทำงานของเขานั่นแหละห้องสอบปากคำก็คือจับเจ้า Skibidi มาเป็นผู้ต้องหานะแล้วก็มาสอบสวนไงเค้นเอาความลับจากพวกมันนะนะหลังจากนั้นแล้วก็จะใส่หัวให้เจ้าหัวโถส้วมนะโอ้ มากันหลายหัวมากเลยดีกว่าหัวเดียวใช่เปล่าถ้ามาหัวเดียวแสดงว่าหัวเดียวกระเทียมลีบนะพี่เคน
นี่เลยโรงงานผลิตโถส้วมคุณภาพ
โอ้โหผ่าน คิว ซี รัวๆเยอะเยอะอ๋อดูสินี่เราจะสร้าง ที วี Woman อัปเกรดแล้วนะ
ผ่านการตรวจ คิว ซี โดยก้นพี่เคนเอง เอ้ยไม่ใช่ละ
ยังไม่ทันได้นั่งเลยมานี่เลยเราจะอัปเกรดนี่เลย ที วี Woman อีกทีนึง ที วี Woman เนี่ยเขาก็จะทำ คิว ซี ให้เราต่อนะคะทีนี้เจ้าโถส้วมก็จะถูกผลิตออกมารัวๆแหละ
แล้วเราก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐีกันแล้ว
เราจะสร้างห้องอื่นกันต่อนะซึ่งต้องใช้เงินหลายล้านคอยแหละคอยกันจนหืดขึ้นคอเลยนะ
ตอนแรกมันก็ถูกมากเลยนะ เล่นไปเล่นมาทำไมมันแพงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
โอ้เล่นกันยันลูกบวชอ่ะคิดดูดิโอ้นานมากอ่ะอันนี้เป็นโรงจอดรถเหรอโรงจอดรถเราสามารถเลือกสปอนรถได้เอาเป็นรถนี้ละกันมันเท่ดีนะ
เฮ้ยขับด้วยขับด้วย มาแล้วมาแล้วชเวฟ
ไอ้พี่เคนมาแล้วขับเลยขับเลยพี่เคน
โอ้โหแล้วข้างบนหน้าอะไรปืนใหญ่เหรอ
นั่นแหละแว้นเลยแว้นเลย
ปืนใหญ่ Cameraman โอ้โห
มันยิงได้เปล่าเฮ้ยรถมันยิงไม่ได้นี่
โอ้โหจะชนแล้วยิงเลยอ้ำยิงเลย
เดี๋ยวครับพี่เคน มันยิงไม่ได้พี่เคน
ยิงกันโอ้โหเยอะเยอะโอ้โหมากันทั้งแบบเลย
เนื้อเอ้ยรถจะคว่ำรถจะคว่ำ
เต็มเลย โอ้ช่วยพี่เคนด้วยอ้าวเฮ้ย
อ่ะใส่ด้วยใส่ด้วย ใส่ใครด้วย
ไปไหน รอด้วย
เดี๋ยวก่อนมาอย่างเท่กับอย่างเหวอเลยอ่ะโอเคถ้างั้นลองเปลี่ยนยานพาหนะอันใหม่ของเรากันดีกว่านะนี่เลยมันเท่กว่ากันเยอะเดี๋ยวเอาไปขับเองคนเดียวดีกว่านะ
โอ้โหนี่มาอะไรกันเนี่ย
ไอ้แน่จริงเลยก็จับเราให้ได้ดิ Skibidi ไอ้นายไม่ทันเราใช่ไหมล่ะเพราะว่าเรามีสี่ล้อแล้ว
ยิงมาเลยอ้าว
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนพี่เคนกลับโรงงานก่อนโอ้ย
อ้าวเฮ้ยความแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยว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 เราไปได้ไม่ไกลอ่ะ
รถพัง
<laughs> ห้องนี้ล่ะอุ้ยห้องนี้มันห้องอีหยังแวะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสร้างไปเรื่อยๆก่อนนะนี่มันห้องโถส้วมนี่นะ
อ๋อมันคือลิฟต์
อ๋อลิฟต์เหรอทำไมมีโถส้วมอยู่ในลิฟต์ด้วยล่ะ
เขาขึ้นลิฟต์อยู่ไง
อ๋อเดี๋ยวมันขึ้นลิฟต์ได้ด้วยเหรอนี่เราขึ้นลิฟต์มาชั้นสองเราก็สร้างชั้นสองรวมไปเลยละกันนี่มีเครื่องซักผ้าด้วยเหรอนี่มันเป็นห้องของเจ้า Speakerman นี่นะเขาสามารถแปลงร่างเป็น Speakerman ได้แล้ว
แต่ตอนนี้พี่เคนเริ่มสับสนแล้วตกลงมันเป็นบ้านของ Speakerman หรือจะเป็นบ้านของ Skibidi โถส้วมกันแน่เนี่ย
เมื่อกี้มีห้องน้ำเลยนะ Speakerman ต้องใช้ห้องน้ำเหรอนี่เหมือนจะเป็นห้องครัวเลยนะเอ้ยนี่เป็นร้านอาหารเหรอ
เฮ้ยมีอะไรขายบ้างครับ
Skibidi กลายเป็นเชฟไปแล้ว
แย่ละอ้อมเขาบุกบ้านเราแล้ว
อันนี้เราสร้างโต๊ะแบบโต๊ะรับรองแขกกันเนาะไว้สำหรับมานั่งดื่มกินกันนะ
ว้าวน่ากินจุง
อันนี้คือน้ำเปล่าใช่ปะเนี่ยเออมีสักสองโต๊ะก็น่าจะพอดีนะ
โอ้โหเขากินอะไรกันน่าอร่อยจังเลยอ่ะ
มีนินจามาด้วยเหรอ <laughs> impostor ก็มาเนี่ยว่าแสดงว่าโรงงานของเรานี่ดังนะเนี่ยดูดิลูกค้าเต็มร้านเลยอ่ะ
นั่งด้วยดี
ชั้นสองนี้เป็นชั้นร้านอาหารนะซึ่งมันก็จะเพิ่มเงินให้เราขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนาะนี่เลยค่ะก็จะแปลงร่างเป็น Big ที วี Man
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย
อ๋อแปลงร่างเป็นเจ้าพวกโถส้วมได้ด้วยเหรอเนี่ยอุ๊ยอันนี้เท่นะเท่ไม่เบาเลยเอาล่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาสร้างโรงงานของเรากันต่อนะห้องนี้น่าจะเป็นห้องบัญชาการลับหรือเปล่า หรือว่าเป็นห้องกล้องวงจรปิดก็ไม่รู้นะ ดูดิ มีนักวิทยาศาสตร์ด้วยหรือว่าห้องนี้คือห้องทดลองอะ
โอ้โหหรือว่ามันคือห้องวางแผนเรื่องชั่วร้ายของพวก Skibidi กันน่ะ
ไม่แน่ใจนะแต่ที่แน่เราแปลงร่างมันจะพวกหัวโถส้วมได้แล้ว
นี่ไงอยู่กันครบทุกคนเลย
มีเจ้าปรสิตด้วยนะ <laughs> โอ้ย อันนี้มาพร้อมกับโอ้ jetpack ด้วยนะแต่บินไม่ได้นะแต่หมุนหัวได้ <laughs> Speakerman เขายังไม่เห็นห้องนี้ใช่เปล่าอุ้ยห้องนี้เป็นห้องดีเจ มีคลับด้วยเหรอมีไนท์คลับด้วยดูดิมีบาร์ด้วยแหละแล้วก็มีแบบว่าเวทีให้สำหรับดีเจนะมา dancing นะ
เกิดเป็นโถส้วมก็ต้องพักผ่อนนะ
ย่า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 
เต้นด้วยเต้นด้วยเย่
โอ้ย
เย่
โถส้วมดีเจ <laughs> อันนี้มีเคยเห็นอยู่โอเคเราลองแปลงร่างดิ แต่ละตัว <laughs> น่ารักทุกตัวนะแต่ว่าเราไม่ค่อยแบบคุ้นเคยกับโถส้วมเท่าไหร่เราชอบตัวนี้มากกว่าไอ้เจ้าลำโพงแมงมุมเนี่ยน่ารักนะแต่ว่าอีกอันนึงก็คือบอกซื้อหนึ่งฟรีสามอะนะซึ่งเราก็เอิมยังไม่เสีย Robux แล้วกันเอาไว้ก่อนเราก็จะไปสร้างชั้นที่สามกันต่อสร้างกำแพงกันเลยสร้างกำแพงแล้วก็สร้างพื้นด้วยโอ้ยห้องนี้สวยห้องนี้คือห้องอะไรอ่ะ
ว้าวอุ้ยหน้าตาเหมือนโบสถ์เลยนะ
อ๋อมันคือโบสถ์เหรอ
เฮ้ยนี่ไงที่สารภาพบาปตรงนี้
อืมเดี๋ยวนะทำไมโรงงานถึงได้มีโบสถ์ด้วยล่ะโอ้โหมันที่สารภาพบาปเหรออ๋อมันมี Skibidi Angel อ๋อนี่จะพวก Skibidi เนี่ยมันจะมาสารภาพบาปที่นี่เป็นฐานทัพลับอีกฐานหนึ่งของพวกมันนะ
สารภาพมาซะว่าไปเคลียร์ไปกี่ที่กันนะ
<laughs> โอ้ยขี้รถตดลาดทุกที่นั่นแหละ <laughs> นี่เป็นห้องของ ที วี Woman อุ้ยห้องของ ที วี Woman มีแบบมอเตอร์ไซค์ด้วยมอเตอร์ไซค์ไซเบอร์ว้าวดูดิมีตู้เสื้อผ้าของ ที วี Woman ด้วยนะแล้วก็มีโต๊ะทำงานของ ที วี Woman ด้วยหลังจากนั้นเราจะไปลองมอเตอร์ไซค์ของ ที วี Woman ดูนะวู้ฮู้ยกล้อยกล้อ
โอ้โหระวังหน้าทิ่ม <laughs> เราจะไว้ขนาดนั้น
แสดงว่าเรากินโอเลี้ยงยกล้อเกินไปป่ะนะเฮ้ยมันเยอะเกินไปแล้วเฮ้ยนายอย่าเข้ามานะไฟ เฮ้ยอย่าเข้ามาเยอะเยอะเกินเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเรามาคนเดียว <laughs> ถอยไปดิถอยไปดิโอ้ยกลับโรงงานของเรากันก่อนดีกว่าเนาะมาสร้างกันต่อดีกว่าเลย
อยากใช้อาวุธอ้อมมั่งอ่ะโอ้ไม่น่าให้พี่เคนใช้ไม่ได้เลย
นี่คือค่ายเหรอมันคือค่ายกลเหรออ๋อไม่ใช่ค่ายกลมันคือค่ายทหารของเจ้า Skibidi โอ้โห <laughs> อันนี้นั่งเก็บตังค์อย่างเดียวเลยเหรอลูกแพรอ๋อเสี่ยวเออเสี่ยวเออนั่งเก็บตังค์อย่างเดียวเลยนะ
ถ้าทางจะเศรษฐกิจดีนะ
ถ้าทางกิจการก็จะดีนะเพราะว่าเขายิ่งเก็บตังค์อย่างเดียวเลยแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นเจ้าพวก Skibidi ที่เป็นพวกทหารได้ไม่มีหลายแบบหลายลายนะแต่เขาชอบสีนี้ที่สุดเพราะว่ามีผ้าโพกหัวสีแดง
เฮ้ยห้องอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นห้องคุกไงห้องขังอะห้องกงอะ
เอาเฮ้ย ไปโดยไม่ต้องทำวีซ่าด้วยนะเอ้าเฮ้ยพี่เคนออกไม่ได้
นี่มีที่นอนกระโถส้วมให้ด้วยนะ
เฮ้ยไปพี่เคนออกไปเนี่ยพี่เคนยังไม่อยากติดคุก
เอามันเป็นกรงล่องหนเหรอ
แล้วทำไมฝั่งนี้ออกไม่ได้อ่ะเดี๋ยว
มันเป็นกรงล่องหนไง
ไปพี่เคนออกไปนะ
เดี๋ยวเขาเปิดสวิตช์ให้
เฮ้ยแย่แล้ว
มาแล้วเรามาช่วยแล้วเรามาช่วยแล้ว
พี่เคนไม่อยากตายในคุกส้วม
ห้องนี้ห้องนี้เป็นห้องของใครอ่ะแต่เราต้องสร้างก่อนนะถึงจะรู้นะอุ้ยนี่เป็นค้อนของเจ้า Cameraman นี่นะ
โอ้โหอัมเบลเลอร์เลยอะถือไหวอะเนี่ย
เฮ้ย เราใส่ค้อนได้ไหนลองดูดิเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราจะต้องกลับร่างก่อนมาลองดูหน่อยดิว่าค้อนมันจะแรงจริงหรือเปล่าจะพวก Skibidi สนใจกันหน่อยดิ
ทุบทีกลับบ้านเลยนะ
โอ้โหนี่นี่ทุบแล้วใช่ปะเนี่ย อุ้ยทุบทีสองตีมันตายเลยพี่เคน damage มันใช้ได้อยู่นะ
ว้าว ของดีของดี
ถ้ามันไม่โดนลุมอ่ะมันก็พอจะสู้ได้นะตัวต่อตัวปะล่ะชั้นต่อไปมาเลยถึงว่ามันมีลิฟต์นะเพราะว่ามันมีหลายชั้นใช่ไหมห้องนี้น่าจะเป็นโรงงานชั้นที่สองเนาะอุ๊ยห้องนี้ผลิตโถส้วมหรือเปล่าอ่ะห้องนี้เป็นโรงงานผลิต Cameraman ก็จะออกมาแต่หัว Cameraman ก่อนนะเอ้ยชั้นนี้ทำให้เราได้เงินเยอะกว่าเดิมอีกนะ
นี่ไงเราต้องผลิต Cameraman ออกมาช่วยกันปกป้องโลกแล้ว
เอิมตอนนี้มาแต่หัวนะตัวกับขาแขนยังไม่มานะ
เดี๋ยวไปประกอบกันทีหลังนะ
<laughs> โอ้ยมีเจ้าหัว Skibidi เป็นตัว คิว ซี ด้วยนะเราก็จะผลิตออกมาเยอะๆอุ้ยมีหัวของ Cameraman กับ ที วี Man ด้วยนะเฮ้ยอันนี้แบบโอเคโอเคจะได้ดูเหมือนกับพวกโรงงานแบบของพวก Cameraman จริงๆอะเนาะ
เฮ้ยอยู่ดีมาประกอบชิ้นส่วนจริงๆด้วย
ใช่เขากำลังประกอบชิ้นส่วนอยู่นะ
ว้าว
ออกมาทีละชิ้นส่วนละแหละเยอะอยู่เยอะอยู่ใช้เงินเยอะอยู่นะรู้สึกว่าเงินของเราใกล้จะหมดแล้วแหละแต่ต้องไปปั๊มเงินเพิ่มแล้วนะอุ้ยนี่พี่เคนดูดิมันมีแบบเจ้า
มาเป็นหัวเลย
Skibidi สามหัวด้วยล่ะมีเขาอยู่บนหัวด้วยนะ
แต่ละอันนี้ยังแพงเลยโหน้ำตาจะไหล
เอ้ยไม่เป็นไรมันเพิ่ม คิว ซี ให้เรานี่ก็มีแต่แบบว่าพวกรูปภาพตามกำแพงใช่ไหม เฮ้ย Cameraman นั่งโถส้วมกินแฮมเบอร์เกอร์กินน้ำเอ้ยกินน้ำเกลือแร่ด้วยเหรอ
เอ้ยกินไม่แบ่งเลยขอให้ท้องเสีย
ไอ้นั่งแล้วนายอย่านั่งเปล่าๆนายต้องปั๊มเงินให้เราด้วยเข้าใจเปล่า โอเคมาถึงส่วนบริเวณตรงนี้กันบ้างเนาะอุ้ยห้องนี้ก็จะเป็นสายพานเหมือนกันสายพานที่ผลิตเจ้าพวกหัวกล้องเนาะโอ้ยมาแล้วจะเป็นพวกแบบหัวกล้องของเจ้าพวก Pusher นะโอ้โหมีไม้ดูดซ่วมด้วยเหรอเอ้ยได้เงินเยอะได้เงินเยอะต่อต่อต่อเลยยาวไปยาวไปเลยโอ้ยอันนี้ก็ผลิตเพิ่มได้อีกนะดูดิผ่าน คิว ซี ด้วยนะค่อยๆเลื่อนออกมาแล้วมาแล้วมาแล้วเรื่อยๆโอ้ยมาแล้วหัวนั้นมาแล้วโอ้ยกำลังประกอบร่างกันเลยไปไปพี่เคนให้มันทำงานกันไปก่อนนะส่วนบริเวณตรงนี้นี่เลยเครื่องอัปเกรดของ Cameraman นี่ดูดิ คิว ซี โอ้โหยืดยาวมากเลยอะสายพานค่อนข้างจะยาวนะข้างบนมีหลายสายพานอยู่นะแต่ที่เน้นๆก็คือแบบมันจะผลิตเจ้าพวกหัวกล้อง Cameraman ซะส่วนใหญ่นะข้างบนน่ะ
อือหืออย่างอลังการนะบอกเลย
หลังจากนั้นเราก็จะมาอัปเกรดกันต่อนะเท่านี้เราก็จะมีสายพานที่เสิร์ฟหัวเจ้าพวก Titan Cameraman ออกมาแล้ว
ว้าวแล้วตัวเขาอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยเหมือนจะมีเจ้า Cameraman กับ Speakerman เพิ่มเข้ามาด้วยแหละแล้วก็ในห้องนี้จะเป็นห้องนอนของ Speakerman นะคะห้องก็จะสีแดงทั้งห้องเลยแหละให้ดูดิตรงนี้คืออย่างไหมอ๋อนี่เป็นโมเดลแปลงร่างแต่ว่าต้องเสีย Robux
โอ้ยอินเฟกนี่นะ
แต่ว่าเราจะแปลงร่างเป็น Speakerman ปกตินะ
อ๋อโหเต็มห้องเลยอ้อมห้องเล็กไปไหมเนี่ย
นี่เจ้าของห้องมาเองเลยเห็นเปล่า
เฮ้ยมีคอมให้เล่นด้วย
ทำไมเราต้องอยู่กับเจ้าพวกดีเฟกเลยเนี่ยโอ้เข้าประตูไม่ได้สูงเกิน ห้องนี้ก็จะเป็นห้องชุดเกราะค่ะอุ้ยชุดเกราะ Cameraman เหรอเฮ้ยมันดูกับเหมือนแบบว่าจะเป็นห้องนอนเลยนะ ห้องนอนของ Cameraman ยังไงอย่างนั้นเลยแหละ
มีโมเดลตึกพังด้วย
มีโมเดลชุดเกราะเลยนะ แล้วนี่ก็จะเป็นเสาเหล็กบันไดขึ้นไปค่ะ ข้างบนเนี่ยเขาไว้จอดยานนะ น่าจะเป็นยานแม่หรือเปล่าดูดิ มีจานดาวเทียมคอยรับส่งสัญญาณด้วย นี่ไง หน้าตามันก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ แต่ว่าเราต้องใช้เงินคอยซื้อนะ อันนี้เงินเราก็อาจจะยังไม่พอนะคะ เราก็เลยซื้อยานแม่ตัวที่เป็นคาเมล่ามาก่อนแล้วกันนะ
โอ้โหนั่นมันอะไรกันนะอ้อมฐานทัพเคลื่อนที่เหรอ
ไปแล้วพี่เคนนั่งดีๆคาดเข็มขัดด้วยนะ
ไปเลยออกปฏิบัติการ
เขาจะบินแล้ววู้ฮู
โอ้โหเครื่องสั่นเครื่องสั่น <laughs> ยิงเลยอ้าวนั่นละถล่มเมืองเลย
้ เครื่องแรงเครื่องแรง อารมณ์เมืองแล้วใช่เปล่า
เฮ้ยไม่ใช่แล้วปกป้องเมืองต่างหากโอ้โอ้แย่แล้ว
<laughs> เราต้องปกป้องฐานทัพของเรานะ
โอ้มันลุมเราแล้วอ้อมแย่แล้ว
ก็โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็สร้างโรงงานผลิตเจ้าหัวโถส้วม Skibidi กับ Cameraman ไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบ tycoon น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย